หันธรรมยังมังคลสุตตปาทังปนามาเส ภาหุเทวามนุสสาจะมังคลานิอจินตยง อากังขมานาโสทานังพรวยมังคลมุตตมัง เทวดาองค์หนึ่งได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หมู่เทวดาและมนุษย์มากมายมุ่งหมายความเจริญก้าวหน้า ได้คิดถึงเรื่องมงคลแล้วขอพระองค์ทรงบอกทางมงคลอันสูงสุดเถิดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสตอบดังนี้ว่า อาเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาล ปัณฑิตานันจะเสวนา การคบบัณฑิต ปูชาจะปูชนียานังการบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา เอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดปฏิรูปเทสวาโสจา การอยู่ในประเทศอันสมควร ปุเพจกตปุญญาตา การเป็นผู้มีบุญได้ทำไว้ก่อนแล้วอัตตสัมมาปณิธิจา การตั้งตนไว้ชอบเอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพาหุสัจจัญจา การเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากสิปัญจา การมีศิลปวิทยา วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้วสุภาษิตาจยาวาจา วาจาที่เป็นสุภาษิตเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลนั้นสูงสุดมาตาปิตุปทานังการบำรุงเลี้ยงมารดาบิดา ปุตตทารัสสังฆโห การส่งข้อบุตรและภรรยา อาณากุลาจกรรมันตา การงานที่ไม่ยุ่งเหยิงสับสนเอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ทานันจาการบำเพ็ญทานธรรมจริยาจาการประพฤติธรรม ยาตกานันจะสังฆโห การสงเคราะห์หมู่ญาติอนวัชชานิกัมมานี การงานอันปราศจากโทษเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดอารติวิรติปาปา การงดเว้นจากบาปกรรมมัชฌปานาจะสัญญโม การเหนี่ยวรั้งใจไว้ได้จากการดื่มน้ำเมา อัปปมาโทจะธัมเมสุ การไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายเอตัมมังคลมุตตมังกิจสามอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดคารโวจา ความเคารพอ่อนน้อมนิวาโตจา ความถ่อมตนไม่เย่อหยิ่งสันตุทิจา ความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่กตัญญูตา ความเป็นคนกตัญญู กาเลนะธัมมัสสวนังการฟังธรรมตามกาลเอตัมมังคลมุตตมังกิจห้าอย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดขันติจา ความอดทนโสวจัสตา ความเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายสามนานันจะทัสนังการพบเห็นสมณะผู้สงบจากกิเลสกาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาธรรมตามกาลเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดตาโปจา ความเพียรเผากิเลสพรหมจริยัญจา การประพฤติพรหมจรรย์อริยสัจจานทัสนังการเห็นอริยสัจนิพพานสัจฉิกิริยาจา การทำพระนิพพานให้แจ้งเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติ จิตของผู้ใด อันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วไม่หวั่นไหว อโศกังเป็นจิตไม่เศร้าโศกวิรชังเป็นจิตไร้ธุลีกิเลสเขมังเป็นจิตอันเกษมสารเอตัมมังคลมุตตมังกิจสี่อย่างนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเอตาทิสานิกัตตวานัสสัพพะธัมมปราชิตา สัพพัทธโสติงคาชันติ ตันเตสังมังคลมุตตมันติ หมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้กระทำมงคลทั้งสามสิบแปดประการเหล่านี้ให้มีในตนแล้วจึงเป็นผู้ไม่พ่ายแพ้ในที่ทั้งปวงย่อมถึงความสวัสดีในทุกสถานทั้งหมดนี้เป็นมงคลคือเหตุให้ถึงความเจริญก้าวหน้าอันสูงสุดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นโดยแท้ อิติ ด้วยประการฉะนี้แล